สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพริกแกงเผ็ดกันครับสำหรับเมนูพริกแกงเผ็ดนะครับก็จะเป็นเมนูพริกแกงมาตรฐานเลยนะครับที่เราใช้ในอาหารไทยหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับผมก็จะมีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงครับอันนี้หั่นแช่น้ำให้เรียบร้อยครับผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับแช่น้ำจนนุ่มเลยนะแล้วก็จะมีเป็นพริกขี้หนูแห้งครับหรือว่าพริกจินดาแห้งก็ได้นะครับข่า ตะไคร้ รากผักชี ผิวมะกรูด กระเทียม หอมแดง ยี่หร่าคั่ว เม็ดผักชีคั่ว พริกไทยขาว กะปิ แล้วก็เกลือครับสำหรับส่วนผสมพริกแกงเผ็ดก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะ ก่อนอื่นก็พริกครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแห้ง แล้วก็หั่นไปแช่น้ำครับ อันเนี้ยให้เราหั่นเตรียมเลยครับ เอาเม็ดออก แล้วก็นำไปแช่น้ำจนนุ่มเลยนะครับ อันนี้เราจะได้นำมาโขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็พริกแห้งแดงจินดาหรือว่าพริกขี้หนูแห้งก็ได้ครับเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็ใช้วิธีการตากแดดหรือนำไปอบให้กรอบก็ได้ครับ หรือใครจะแช่น้ำก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมนำไปอบให้มันกรอบๆครับจะได้โขลกได้ง่ายสำหรับปริมาณพริกเนี่ยเราสามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับ ว่าเราต้องการให้พริกแกงของเราสีแดงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีความเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ อย่างผมไม่ต้องการให้พริกแกงเผ็ดมากผมก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดงเยอะหน่อยครับ แล้วก็พริกจินดาหรือพริกขี้หนูเนี่ยให้มันน้อยลงครับ จะได้ไม่เผ็ดมากนะ ส่วนนี้ผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับแล้วก็ข่าครับ ให้เราเลือกส่วนที่แก่ๆหน่อยนะครับ ข่านี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีครับ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยครับ เวลาโขลกจะได้โขลกได้ง่ายนะครับสำหรับเครื่องแกงที่เราจะใช้นำมาโขลกเป็นพริกแกงนะครับ แนะนำให้เราหั่นซอยให้เล็กๆหน่อยครับ เวลาที่เราโขลกมันจะละเอียดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำให้เราหั่นเตรียมทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีเทคนิคที่คุณยายสอนไหมครับ เวลาเราเตรียมเครื่องแกง นี่ข่าหั่นเรียบร้อยก็พักรอไว้ก่อนครับก็ตะไคร้ครับ นี่ก็หั่นซอยบางๆเช่นกันครับ ตรงไหนแก่ๆก็หั่นทิ้งไปก่อนนะ ไม่เอาครับครับ ได้ตะไคร้ซอยก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็รากผักชีครับ ผิวมะกรูดครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วให้เราหั่นเฉือนเอาเฉพาะตัวผิวๆที่เป็นสีเขียวมานะครับ หั่นเฉือนบางๆอย่างนี้ได้เลยครับสำหรับเมนูพริกแกงไทยเนี่ยครับ วันนี้ผมจะทำเป็นพริกแกงเผ็ดแบบภาคกลางครับ ก็จะเป็นสูตรมาตรฐานของพริกแกงนะครับ ที่เราสามารถนำไปประยุกต์ปรับเพิ่มรสส่วนผสมทำให้กลายเป็นพริกแกงอื่นได้นะครับสำหรับเมนูพริกแกงต่างๆเดี๋ยวผมจะทยอยลงเพิ่มให้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ติดไว้นานแล้วครับ หลายปีแล้วพอดีว่าอุบัติเหตุมาครับ ข้อมือเจ็บมันโขลกไม่ถนัดก็เลยไม่ได้ทำสักที เดี๋ยวจะเริ่มทยอยลงให้เลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับพริกแกงเผ็ดนี่แหละพื้นฐานสุดแล้วครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วทำตามกันได้เลยนะครับ เรียกว่าเสน่ห์ของเมนูอาหารไทยโบราณนะครับ ว่าอย่างโบราณเนี่ยเขาจะทำพริกแกงทีละครั้งใหม่ๆครับ ก็คือทำแล้วก็แกงเลยต้องการแกงหนึ่งหม้อก็โขลกพริกแกงหนึ่งทีครับอย่างเงี้ยหอมอร่อยที่สุดเลยครับ ผิวมะกรูด ตรงนี้ลูกมะกรูดแล้วก็ใช้ประโยชน์อื่นได้ครับ เอาไป ใส่แบบสุขภัณฑ์ดับกลิ่นนี้ได้หมดครับ หรือว่าจะเก็บไว้ทำเป็นพวก เมนูต้มๆอย่างเช่นแกงเทโพก็ได้ครับ เราจะได้เป็นผิวมะกรูดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะหั่นซอยอีกหน่อยครับ ให้ละเอียดขึ้นนะ จะได้โขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ หอมมากครับ ผิวมะกรูด อันนี้ก็โอเคแล้ว พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็หอมแดงครับ ผมก็จะหั่นซอยสักหน่อยเหมือนกันครับ เพื่อที่เวลาที่เราโขลกมันจะละเอียดง่ายยิ่งขึ้นเลย แล้วก็ ไม่ปลิ้นหนีไปหนีมาเลยครับเวลาโขลก แล้วก็พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้ววิธีการกะปริมาณของเครื่องพริกแกงครับ อันนี้เป็นวิธีของคุณยายที่คุณยายสอนมาเลยนะครับ คือให้เราหั่นเตรียมเครื่องให้หมดก่อนนะ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นที่ตะไคร้ก่อนเลยครับ ตะไคร้ซอยให้เรานำมา ใส่ภาชนะรวมกันนะครับ กองแยกๆไว้อย่างนี้ครับ ตะไคร้ใส่ไปหนึ่งส่วนครับ ตามด้วยหอมแดงครับ หอมแดงหนึ่งส่วน อันนี้ก็กอง แยกไว้ สำหรับวิธีของคนโบราณเขาจะไม่ได้ชั่งตวงครับ แต่เขาใช้วิธีการกะครับเนี่ย ตะไคร้หนึ่ง หอมแดงหนึ่ง แล้วก็ กระเทียมครับ กระเทียมให้ครึ่งส่วนครับนี่ เวลาเราหั่นเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วเราจะกะปริมาณได้ง่ายครับ ตะไคร้หนึ่ง หอมแดงหนึ่ง กระเทียมครึ่งส่วน แล้วก็ตามด้วยพริกครับ พริกแช่น้ำนี่เราบีบสะเด็ดน้ำให้ดีเลยนะครับ เวลาบีบพริกถ้าเกิดใครไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยๆหรือไม่ชินกับพริกครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ ปริมาณพริกนี่เราสามารถปรับเพิ่มลดได้ครับ แต่ปกติเราจะใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนครึ่งถึงสองส่วนของปริมาณเครื่องเทศอย่างอื่นครับ เครื่องสมุนไพรอย่างอื่นนะ นี่ผมบีบน้ำไปแล้ว ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงอีกประมาณหนึ่งส่วนครึ่งครับ กับพริกขี้หนูแห้งหรือว่าพริกจินดาแห้งครับ อันนี้นำไปอบหรือตากแดดนะ ผมทำให้กรอบแล้วผมจะไม่ใส่รวมกันครับ เดี๋ยวมันจะโขลกยาก แล้วก็ตามด้วยรากผักชีครับ รากผักชีประมาณหนึ่งส่วนสี่ส่วนครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของกระเทียมครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ผิวมะกรูดครับ ปริมาณเท่ากับรากผักชีครับ หรือว่าจะน้อยกว่าสักหน่อยก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบว่าเราต้องการกลิ่นหอมที่มากน้อยแค่ไหนครับ ผมใส่ประมาณเท่านี้ครับ ผิวมะกรูด ตามด้วยข่าครับ ข่าก็คือครึ่งส่วนของกระเทียมเหมือนกันครับ เนี่ยเราก็จะได้เครื่องของรับโขลกพริกแกงแล้วครับ แล้วก็กะปิครับ กะปิก็ใส่ประมาณนี้ครับ ประมาณ เท่าๆกับข่า แล้วก็รากผักชีครับ แล้วก็จะมีเป็นพริกไทยเม็ดครับ ไทยเม็ดก็ประมาณหนึ่งในสิบของส่วน เรียกว่าบอกยังไงดีให้กล่าวครับ ว่าคุณยายสอนมาคือไม่ได้สอนเป็นปริมาณครับ ก็คือให้มองๆเนี่ยแล้วกล่าวเลยนี่ผมใส่ประมาณเท่านี้ครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาได้ครับ เอ้ยประมาณครึ่งช้อนชาได้ แล้วก็จะมีเป็นลูกผักชีครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นลูกผักชีเป็นเม็ดอะแนะนำให้เอาไปคั่วก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนำมาโขลกให้ละเอียดนะครับ อย่างเงี้ยผมใช้เป็นลูกผักชีสำเร็จรูปครับ คือเขาคั่วบดมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ตวงมาปริมาณเท่าๆกับพริกไทยครับ แล้วก็ยี่หร่าป่นก็เหมือนกันครับ อันนี้นำไปคั่วก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นเม็ดคั่วแล้วก็ค่อยนำมาป่น เต็มจานเลยครับ เราก็จะได้เครื่องทั้งหมดที่เราจะนำไปโขลกแล้วนี่ประมาณนี้ เครื่องสำหรับทำพริกแกงครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดสำหรับส่วนผสมมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ เข้าไปดูและทำตามกันได้เลยครับ ก็เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะจะได้ทำคลิปอาหารอร่อยๆไว้ให้ชมกันดีครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือโขลกกันนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ตอนเด็กๆคุณยายจะให้ผมช่วยโขลกให้ประจำ ผมก็จะหาเรื่องชิ่งครับ รู้สึกเป็นงานที่โขลกจนเหนื่อยครับกว่าจะละเอียด แต่เกิดเราโตแล้วก็ทำสักหน่อยครับหอมๆเอาสูตรคุณยายมาใช้ ผมจะเริ่มโขลกจากพริกไทยเม็ดก่อนเลยครับ เพราะว่าพริกไทยเม็ดถ้าเกิดเราใส่ไปโขลกทีหลังกับส่วนอื่นมันจะละเอียดได้ยากครับ โขลกไล่ส่วนผสมไปครับ พริกไทยเม็ดก็ ยียีโขลกให้ป่นก่อนเลยครับ หรือใครจะใช้เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวถ้าเกิดอยู่กับคุณยายคุณยายบอกเลยต้องพริกไทยเม็ดเท่านั้นครับ จะหอมกว่า บดให้ละเอียดดีก่อนเลย นี่ครับ พริกไทยละเอียดดีแล้วก็พริกจินดาหรือว่าพริกขี้หนูแห้งครับเนี่ยผมนำไปอบก่อนมันจะกรอบครับ จะโขลกได้ง่ายครับ โขลกให้ละเอียดก่อนเลยครับ นี่ครับ โขลกพริกจนละเอียดดีก็ตามด้วยเครื่องที่จะโขลกยากๆครับ แล้วก็ ผิวมะกรูดครับใส่ลงไปเลย โขลกให้ละเอียดเหมือนกัน นี่ครับพอสังเกตว่าผิวมะกรูดเริ่มละเอียดดีครับ ก็ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เหนื่อยที่สุดแล้วพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยเราต้องโขลกให้ละเอียดเลยครับ หรือใครจะโขลกแบบหยาบๆก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดทำกับคุณยายมาก่อนนี้ ต้องละเอียดเท่านั้นครับคุณยายกำชับเลย แล้วก็อย่าลืมบีบน้ำออกก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเกิดเราแช่น้ำพริกไว้แล้วเราไม่บีบให้สะเด็ดน้ำก่อน เวลานำมาโขลกนี้ ดีดกระเด็นแน่นอนครับ ระวังเข้าตาด้วยนะ เด็กๆนี้ต้องใส่กาดป้องกันเลยครับ ตอนผมโขลก แต่จริงๆแล้วมันคือพริกแกงเผ็ดอย่างเงี้ยครับ หรือว่าพริกแกงต่างๆของไทยเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เขามีเครื่องปั่น ใครจะใช้เครื่องทุ่นแรงก็ได้นะครับ โดยวิธีการนำไปใส่เครื่องปั่นเลยก็ได้เช่นกันครับ มันก็สะดวกดี แต่เกิดอยากได้รสชาติแบบไทยๆแท้ๆได้ออกแรงหน่อยก็อย่างนี้ครับ โขลกเลยครับ เป็นเสน่ห์เลยได้ยินเสียงโขลกน้ำพริกมานี่อร่อยแน่นอนครับมื้อนี้ ครับพอเริ่มเข้ากันก็เทคนิคอีกอย่างเลยครับที่คุณยายสอนไว้ก็คือ เติมเกลือลงไปใน พริกแกงของเราครับเล็กน้อย แล้วใส่เกลือลงไปเนี่ยจะช่วยทำให้เราโขลกตัวพริกละเอียดได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เทคนิคคุณยายเลย เกลือเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เกลือลงไปเพื่อโขลกได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างคือจะช่วย เป็นเหมือนการถนอมอาหารไปในตัวครับพริกแกงเผ็ดที่เราโขลกไว้ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับ นะครับโขลกมาจนพริกเริ่มละเอียดสักหน่อยครับยังไม่ต้องละเอียดทั้งหมดก็ได้นะครับก็ให้เราใส่เป็นตะไคร้ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ข่าครับ รากผักชี ส่วนกระเทียมกับหอมแดงนี่ให้เราแยกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากระเทียมกับหอมแดงอ่ะมีส่วนผสมของน้ำค่อนข้างเยอะครับถ้าเกิดเราใส่ลงไปเลยอ่ะมันจะโขลกยากครับมันจะกระเด็น เลยให้เราใส่ไล่ส่วนผสมลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็โขลกไปเลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างครับ ตัวยี่หร่าป่นใส่ลงไปได้เลยครับแล้วก็ลูกผักชีครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นของแห้งจะช่วยทำให้ น้ำพริกของเราอ่ะมันแห้งยิ่งขึ้นครับก็จะโขลกง่ายยิ่งขึ้นไม่กระเด็นนะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดดีเข้ากันดีเลยครับ หอมมากครับพริกแกงตอนนี้แบบ หอมสุดๆ อย่างเมนูพริกแกงเผ็ดนะครับถ้าเกิดคนสมัยใหม่บางคนจะไม่ทราบครับว่าเขาจะต้องใส่ตัวลูกผักชีกับยี่หร่าลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาใส่เขาไม่ได้ใส่เยอะมันจะมีกลิ่นอ่อนๆครับจะทำให้พริกแกงเผ็ดของเราเวลามันไปแกงกับเนื้อสัตว์ต่างๆมันจะมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ เป็นกลิ่นที่ซ่อนอยู่เลยครับ เทคนิคเลย โขลกไปเรื่อยๆให้ละเอียดก่อนเลยครับ ตำพริกแกงทีนี้ได้ออกกำลังกายดีเลยครับ นี่ครับผมโขลกพริกแกงต่อมาได้สักครู่ครับนี่ได้ความละเอียดประมาณนี้นะครับความละเอียดของพริกแกงนี่ก็ขึ้นอยู่กับกำลังภายในของแต่ละคนเลยนะครับว่า จะโขลกละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนครับผมมาเข้าประมาณนี้ก็โอเคแหละ พอได้พริกแกงที่ละเอียดแบบถูกใจเราแล้วครับก็ตามด้วยส่วนผสมที่เหลือครับหอมแดงกระเทียมครับใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดเข้ากันดีเช่นเดิมครับ ค่อยๆตำนะครับเพราะว่าพอใส่หอมแดงลงไปอ่ะ เขาจะมีน้ำเยอะครับมันจะดีดได้นะ พริกแกงเผ็ดแล้วแบบกลิ่นนี่หอมฟุ้งสุดๆเลยครับ เรียกว่าโขลกพริกแกงใหม่ๆครับทำกับข้าวเมนูไหนก็อร่อยแน่นอนครับ ว่าอย่างที่เราไปซื้อตามตลาดเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครโขลกแล้วครับเขาจะใช้เครื่องปั่นเอานะเพราะว่าเขาทำปริมาณมากนะโขลกไม่ไหวครับ แต่อย่าง ไทยๆเราเลยนี่โขลกหม้อต่อหม้อเลยครับ นะครับพอสังเกตว่าเครื่องพริกแกงเราละเอียดเข้ากันดีครับอย่างนี้เลย ก็ใช้ได้แล้วครับให้เราใส่กะปิลงไปได้เลยครับ กะปินี่เราใส่ทีหลังสุดเลยนะครับเพราะว่ากะปิเวลาเราใส่ลงไปแล้วจะทำให้พริกแกงเรามีความหนืดขึ้นครับจะโขลกยากขึ้นนะ ก็แล้วแต่ความถนัดอีกครับใครจะใส่ลงไปโขลกพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้ครับหรือว่าจะแยกแบบผมก็ได้แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบทยอยแยกโขลกนะครับผมว่ามันละเอียดได้ง่ายกว่า เกิดเราโขลกเยอะๆมันละเอียดยากครับกว่าจะได้เนี่ย โขลกมาแป๊บเดียวครับก็ได้พริกแกงที่ละเอียดระดับหนึ่งเลยครับ ใส่กะปิลงไปก็ตำๆสักหน่อยครับให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับกะปินี่ก็จะเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเลยครับสำหรับพริกแกงเผ็ดนะ เรียกว่าต้องมีครับ จะเพิ่มความหอมรสชาติกลมกล่อมให้กับพริกแกงเรามากยิ่งขึ้นเลย เป็นกลิ่นที่แอบอยู่ครับ สำหรับพริกแกงเผ็ดที่เราโขลกนะครับเราสามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแกงเผ็ดต่างๆผัดเผ็ด หรือว่าจะเป็นพวกทอดมันหรืออะไรก็ได้ครับที่เราใช้พริกแกงเผ็ดนะเรียกว่าสารพัดประโยชน์ครับเป็น เมนูน้ำพริกแบบพริกแกงพื้นฐานเลยครับที่เราควรจะต้องทำเป็นครับ แต่ถ้าเกิดสมัยนี้ก็สะดวกครับซื้อตามตลาดก็ได้แต่ว่า ก็จะได้แบบ พริกแกงที่เขาทำสำเร็จแล้วมันจะไม่ได้หอมสู้แบบที่เราโขลกใหม่ๆไม่ได้เลย หอมทั้งบ้านเลยครับ เนี่ยครับทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพริกแกงเผ็ดครับ กลิ่นนี้แบบหอมมากแถมได้ออกกำลังกายด้วยครับ ทำอาหารไทยๆรับประทานเองนี่ดูสิ พริกแกงแบบ หอมสุดๆครับขอใกล้ๆเลย โขลกครั้งหนึ่งครกนึงก็ทำเมนูได้ สองสาม เมนูเลยครับเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานเลยครับเป็นอาทิตย์เลยนะหรือใครเก็บนานก็แช่ช่องฟรีซได้เลยครับเนี่ย สิ หอมเครื่องแกงสุดๆครับน่ารับประทานมาก แถมทำง่ายเลยครับ ก็สำหรับส่วนผสมของเครื่องพริกแกงเผ็ดครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูและทำตามกันได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ